โชว์นี้ก็จะให้ช้าง
เดินมาโชว์ตัวเฉยๆฮะ
ทักทายทุกท่านครับผมในการยกสองนะยกสองหันหลังนั่ง
คนหลายคนหลาย <laughs> แสนคูณข้างล่างด้วยลูกข้างล่างด้วย โอ้เก่งจังเลยขอบคุณครับอ๋อสวัสดีครับพบกับพวกเราช่องแสนคูณตัวแสบนะครับวันนี้เราจะมา ตามติดชีวิตแสนคูณนะครับผมว่าก่อนไปแสดงน้องทำอะไรบ้าง อันนี้ก็อยู่บ้าน คนกับคนเตี้ยนะครับ <laughs> วันนี้ไปกับคุณแม่นะครับเพราะว่าคุณพ่อต้องมาเป็นตากล้องถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ขอกันเข้ามาเยอะอีกแล้วนะครับผมก็ว่าผมถ่ายบ่อยแล้วนะครับลานแสดงนึกว่าพี่ เอฟ ซี เบื่อก็ยังมีอยากดูอีกครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ขอกันมาก็ ผมก็ได้มีคลิปลงด้วยนะครับใช่ไหมวัยรุ่นวันนี้ไม่อาบน้ำนะครับอากาศเย็น เฮ้ยเขาแสดงแล้ว มาดูวิธีขึ้นช้างของคุณแม่เขา <laughs> โอเคนะครับ อ๋อไปแล้วครับไปไม่ทันแสดงครับวันนี้ เปิดเทอร์โบ หินตะดาครับตุ้นุ้ยตุ้นุ้ยไปเลยครับ แล้วก็จะแสนคูณไปทางไหนแล้วก็จะไปทางนั้นนะ ลุยน้ำลุยไฟแล้วก็จะไปด้วยนะครับ เฮ้ยวันนี้ไปกลางถนนว่ะ อันนี้พังอะไรนะนั้น เนี่ย พังมาลายทอง อันนี้คู่อริของ แสนคูณนะครับแสนคูณเดินผ่านนั่นมาแล้วครับ <laughs> คู่อริ เดินผ่านไม่ได้นะครับ อ่า แสนคูณโตเร็วครับ ตอนนี้ไปเห็นแต่ดากเลยนะครับ ตอนนี้เดินไม่ทันแล้วครับ เขาก็แสดงแล้วครับวิ่งวิ่งครับตอนนี้วิ่ง <laughs> ทำไมตูดใหญ่จังเลย แสนคูณตูดใหญ่ตูดใหญ่มากเลยครับ แสนคูณรอพ่อด้วยลูก ไปครับ ไปแล้วตุยนุ่ยมากเลยครับ วันนี้เราก็ไปติดต่อช่างมาทำบ้านให้แสนคูณนะครับก็ ติดคิวของ บัวบานอยู่นะครับติดคิวของบัวบานแล้วก็หนุ่มสุรินทร์ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เสือนะครับน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับจะเริ่มไป เริ่มทำนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ กำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะ มีส่วนร่วมก็ติดต่อมาได้นะครับ ไปแล้วไปแล้ว น้ำก็ไม่อาบนะครับ
ใช่เปล่า อะไร เออนะครับน้องรัชตะน้อ แสนคำน้องรัชตะน้อง
คนกับช้างสำคัญนะครับ ถ้าผมเซลนี่ไม่ได้นะครับผมตึกด่า
ไล่เรียงกันไปตามลำดับครับผมน้ำค้างนะครับโมเม ทองคำทองแท่งช้างแฝดนะ
ไปไม่ทันครับไปไม่ทัน
แล้วก็ตามไปด้วยน้องไรมอนนะครับน้องสุพจน์น้องน้ำเพชรน้องสายฟ้า จันทิพย์สตังแล้วก็
พวกเขาแสดงกันหมดแล้ว
นะครับชายใหญ่สุดนะครับพี่ใหญ่ทันใจ
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
เชือกสุดท้ายนี่เป็นช้างเพศผู้ที่ไม่มีงาเรียกว่าช้างซีดอยืดเยืดที่สุดครับผมวัยสี่สิบห้าปีนะครับเชือกสุดท้ายครับผม
เหนื่อยมากครับ ไปไม่ทันไปไม่ทันครับ
เอาโอเคนะครับในเชือกผมหลังจากโชว์ตัวกันเสร็จแล้วก็หันหน้านะครับไปหาคณะเที่ยวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็สวัสดีแสดงความเคารพทุกท่านด้วยครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายครับผม
แอบเดินเข้าไปแบบเนียนๆนะครับ
Good afternoon. Good afternoon everybody. Welcome to the Study Center. Welcome to the Show, the world largest Elephant Village ครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่หมู่บ้านช้างที่ใหญ่สุดในโลกกับโครงการ Elephant World นะครับเป็นแหล่ง
เอ้ยวันนี้นักเลงมาด้วย
อนุรักษ์ช้างไทยอนุรักษ์ช้างโลกครับผมนะครับ
วันนี้นักเลงขาหลังมาด้วยนะครับ
อ่าหลังจากสวัสดีกันเสร็จต่อไปก็มารับชมความน่ารักของช้างกันต่อนะครับสำหรับโชว์นี้ก็จะให้ช้าง
บักจอยบักจอยก็มานะครับ เดินมาโชว์ตัวเฉยๆฮะ
ทักทายทุกท่านครับผมในการยกสองข้างหน้ายกสองข้างหลังนั่งพุทธังรักให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับผมอ่า
บุญหลายบุญหลาย
say hello ยกสองข้างหน้าโชว์ก่อนครับผม
หนัก แสนคุณหนักคุณแม่แน่เลยอะ ยกไม่ขึ้นหนัก <laughs> โอ้ หนักคนครับยกไม่ขึ้นเลย <laughs> เออโอ้เหนียวเหนียวเหนียว <laughs>
ยกสองข้างหน้ายกสองข้างหลังนั่งกันแล้ว
ลงไปข้างหลังแล้ว
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกบางเชือกถึงกับนอนเลยครับ
เออดูดูขี้เกียจ เวลาไปกับแม่แบบนี้นะครับขี้เกียจมากเลย
ทั้งง่วงกลางวัน กลางคืนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน คุยกันทั้งคืน อ่าโอเคประมาณนี้ก็เสียงปรบมือก็เป็นกำลังใจกับทุกเชือกนะครับผมทักทาย อ่าตอนนี้ก็ให้ช้างนะครับได้เข้าไปหาผู้ชมนะครับท่านใดที่อยากจะลงมาทักทายกับช้างนะครับท่านใดที่อยากจะลงมาจับมาสัมผัสถ่ายรูปให้ช้างให้อาหารให้รางวัลน้ำใจกับช้างก็
โอ้แม่นกแก้วได้ทิปด้วย
เรียนเชิญนะครับผมอาหารช้างก็จำหน่ายไม้ละยี่สิบบาท
ก็ได้ แสนคูณไม่ได้เลยแสนคูณไม่ได้เลย
นะครับไม้ละยี่สิบบาทอยู่ด้านหน้าอยู่ที่คอกช้างด้านล่างทีนี้ด้วยก็ขอบคุณช่วยเหลือช้างดูแลช้างกันต่อไปนะครับผมก็เชิญตามอัธยาศัยกันครับ
แสนคูณอยู่ไหนแสนคูณเขาเก็บทิปกันหมดแล้วนะครับ โอ้ยืนโยกหัวอยู่นู่นแหละ บรรยากาศวันนี้คึกคืนหน่อยนะครับ แสนคูณ แสนคูณมาทางนี้หน่อยแล้ว โอ้ได้อยู่นะครับได้อยู่ นึกว่าไม่ได้กับเขา มือสั้นนะครับแสนคูณมือสั้นไม่ได้จิ๊บเลยวันนี้ วัยรุ่นเซ็งอีกแล้ว แสนคูณมาหาคุณแม่ทางนี้หน่อยนี่ โอ้ไปชนกันเฉยเลย พี่กับน้องนะครับ แสนคูณเป็นน้องแสนคำเป็นพี่นะครับหกเดือน
ไปบ่ฮอดแล้วพ่อใหญ่สิไปข้างหลังดอก
แสนคำออกไปแล้วยอมแพ้แล้ว แสนคูณมาทางนี้หน่อยนี่ไหม นี่มาหาคุณแม่หน่อยนี่ สวัสดีครับนะลูกเร็ว ครับลูกสวยพูนโอ้โหไปเก็บติ๊บกับคุณแม่แล้วนะครับ <laughs> แสนคูณข้างล่างด้วยลูกข้างล่างด้วย โอ้เก่งจังเลยขอบคุณครับ ถ่ายรูปได้นะครับยืนให้ช้างให้แสนคูณกอดได้ อ่าเปิดเปิดกล้องได้ไหมครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เปิดกล้อง โอ้โอ้งวงยาวครับงวงยาวไปหาอะไรหาแบงค์ยี่สิบมาลูกโอ้ งงเง
โอเคครับผมนะขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจจากทุกท่านครับผมขอบคุณมากมายนะครับต่อเนื่องกันเลยนั่นเองนะครับอย่ายืดเยื้อไปเดี๋ยวฝนจะตกนะฮะช่วงหน้าฝนวันนี้เราก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยนะฮะขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจจากทุกท่านเป็นอย่างยิ่งอย่างสูงครับอ่านะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมมารับชมโชว์ชุดต่อไปกันต่อจะให้ช้างนะครับมาวาดรูปให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับชมกันต่อครับผมงานด้านศิลปะของช้างนั่นเองครับ
งงเงแล้วเนี่ย อ่ายืนยืนข้างๆนะครับโอ้น่ะ ยืนข้างๆครับ ครับ ได้แล้วจ้ะ ครับผมแป๊บนึงนะครับ
ให้ลูกสร้างหลายตัวคนแน่
ครับหนึ่งสอง ครับผม หล่อมากเลยลูกแสนคูณหล่อมากเลยโอ้ยใส่หัวด้วย
ถ่ายรูปไปเนี่ย
ครับยื่นเลยครับยื่นเลย
บอกเขาว่ายืนหรอก ถ่ายเอาตั้ง
เออ คุณแม่ไปยื่นข้างๆสร้างเลยครับมาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง นิสัยดีดีครับกินแต่อ้อยเอาแต่เงินเขาว่า <laughs> แม่ยื่นเลยเออ ครับหนึ่งหนึ่งสอง ครับอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับผมอ่ะ ครับได้แล้วครับ แสนคูณเฮ้ยเฮ้ยใส่หัวแล้วเฮ้ยใส่หัวเพลงยังไม่มาเลยอ่ะ โทษโทษโทษเห็นเงินแล้วเห็นเงินไม่ได้นะครับเห็นแบงค์ยี่สิบไม่ได้ เห็นทิปไม่ได้นะครับ โอ้ แสนคูณอีกใบหนึ่งลูกอีกใบหนึ่ง
ขอบคุณ
เอ
นะครับสุขภาพดีเอา
อ ขอบคุณคุณพี่มากเลยครับ
วาดรูปกันต่อ
โอ้
นะครับเดี๋ยวช้างมีสองชุดนะครับที่จะวาดรูปให้ท่านได้ชม
ขอหน่อยขอหน่อยดิ โอ้ไม่ให้ โอ้
นะครับ
อันนี้อยากได้ด้วยครับนี่อยากได้ด้วยเออ
รูปครับผม
อันนี้ทันใจ
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาดูศิลปะของช้างกันต่อเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าผลงานจะออกมาสวยงามขนาดไหน
ทันใจก็มานะครับวันนี้ โอ้ทันใจไปเก็บข้างหลังเลยครับ
นะครับอ่าก็
ขาใหญ่ครับ
นะครับ
อันนี้ขาใหญ่ครับ
สำหรับผลงานของช้างนะครับว่าส่วนจำหน่ายในราคาสามร้อยบาทและท่านที่มีส่วนในการสนับสนุนช้างด้วยช้างท่านใดอยากได้ผลงานของช้างเก็บไว้เป็นที่ระลึกต่อไปก็
ขาใหญ่ โอ้ ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นตากล้องนะครับเป็นพนักงานเก็บขี้แล้ว
นะครับ ดาวน์โหลดได้สิบต่อครับผมเดี๋ยวชมได้เลยนะครับศิลปะของช้างครับ
มา เดี๋ยวก็ เออ
นั่นเจ้าแต่งมาจากบาท
<laughs>
ฮะเจ้าแต่งไม่ไงข่อยมาจากบาท
เออลายอยู่ดิ
นั่นได้ซ้ำไหนก็ใส่เฮงหักแท้
ไปพาลูกชาย
ที่ให้เก็บบ่เก็บให้เก็บขี่แม่
ให้เก็บขี่ครับโอ้บ่คือเลย
แม่ที่จะให้เก็บเงินเนาะโอ้ยตาย
โวยวายแล้วครับเดี๋ยวพาแสนคุณไปอาบน้ำเลยครับรู้สึกว่า
มันเหงาอ่ะ
เฮ้ยอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเฮ็ดเชือกให้หน่อยป่ะ
เดี๋ยวทำเชือกก่อน ทำยังไงครับ
เฮ็ดเชือก
วันนี้ก็เป็นคลิปยาวๆนะครับเราจะ
มันยาวอ่ะ
เราจะแบ่งเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สองนะครับก็ ฝากดูให้จบด้วยนะครับผม
เขาจะเฮ็ดจะไหนอ่ะ
ต้องมัดตรงนี้มัดเข้าไปเลย
มันจะอยู่ไหมอ่ะ
อยู่จ้ะ ทันใจ หาสีรอทันใจเหรอ ยาวเขาดีครับ